เอาจัดชุดเมเจอร์เบสให้ผมหน่อยครับพี่โอ้โหจัดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ส่งไปเยอะมากนะคะนี่เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นคัน Electa Major Cat Pro นะคะตัวใหม่นะคะเนื้อ blank เป็นโทเลโคตรสวยนะคะด้ามไม้ก๊อกเคลือบอย่างเท่นะคะมาพร้อมตูดแต่งมาให้แล้วนะคะจะมีสีแดงกับสีทองนะคะก็เลยต้องประกบคู่พิเศษนะคะกับเจ้า ใครที่มองแล้วตอนแรกบอกเป็นอาบูนะคะแต่อันนี้เป็นนักรบงบน้อยนะคะสวยเหมือนกันสไตล์ดีเฟืองสแตนเลสนะคะจ่ายแบบส่วนหนึ่งของอาบูเท่านั้นนะคะกับรอกทามาย่านะคะมูเก้นนะคะ 6,500 นะคะหมุนขวานะคะ นี่เหมือนเดะนี่ลองคิดดูพันไปอย่างนี้นะลูกค้าบอกพันไปอย่างนี้นะพี่หล่อสุดในกลุ่มนะเพราะทุกคนเขาจะคิดว่าเราอ่ะจัดชุดหนึ่งรอกอาบูอย่างเดียวอ่ะรอกอย่างเดียวสียิ่งเฉพาะสีม่วงนะคะ แล้วก็สีทองนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็สีดำทองนะคะปกติราคารอกอย่างเดียวอยู่ที่ 7,000 นะคะ 7,000 กว่าบาทนะคะอันนั้นคืออาบูแต่ตัวเนี้ยจัดโปรนะคะจาก 1,990 เหลือเพียง 1,690 บาทนะคะมาสี่สีมีเฉพาะหมุนขวานะคะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันพอประกบคู่กับคันแล้วหล่อมากๆนะคะเน่เป็นคัน Electa Major Cat Pro นะคะ Major Cat ตัวใหม่หรือเรียกมันว่า Major ก็ได้นะคะจะได้ไม่งงนะคะตัวนี้ที่จัดจะเป็น9ฟุตนะคะ2ท่อน เนี่ย เก็บแล้วเหลือแค่นี้นะคะสายเขื่อนสายออกหมายธรรมชาติเนี่ยต้องเล่น9กับ10ฟุตนะคะเมื่อวานส่งเยอะนะตัว9ฟุตเนี่ยจะเป็นนี่เนื้อแบงค์เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นโทเลนะคะสวยมากๆนะคะไกด์ก็ใส่มาให้อย่างดีนะคะมีความทนทานสูงนะคะข้อสำคัญคือเวทสายอยู่ที่ 25-50 ปอนด์นะคะถ้าเป็น9กับ10ฟุตจะเวทสายเดียวกันคือ 25-50 ปอนด์นะคะถ้าบางคนไม่ชอบคันยาวเล่นสวายบ่อก็ซื้อคัน8ฟุตก็ได้นะคะซื้อคัน8ฟุตก็ได้ เดี๋ยวเรามาลองหวดกันว่า หวดแล้วเป็นยังไงนะ โอ้ยตีดังฟับ ตีดังฟับแบบ ฟับฟับนะคะมือใหม่ก็ตีง่ายนะคะตัวนี้เหมือนเด๊ะๆนะคะ อันนี้เราจัด9ฟุตให้ก่อนเป็นกลางๆมีชุด8ฟุต9ฟุต10ฟุตนะคะเดี๋ยวราคามาว่ากันท้ายคลิปนะคะมาดูกิ๊กเสียงกัน แน่ หล่อๆนะคะแต่งแขนมาให้เรียบร้อยนะคะแน่เหมือนเด๊ะๆนะคะเจ้าตัวนี้นะคะ ทามาย่ามูเก้นนะคะรอบ 5.3 ต่อ 1นะคะนะลูกปืนสแตนเลส6+1 ตลับนะคะน้ำหนักรอกเพียง310กรัมนะคะโอ้โหจุสายกันจุกๆนะคะ0 R 15 R ใส่25ปอนด์170เมตรนะคะถ้าเกิดเป็น20ปอนด์ได้190เมตรนะคะแต่ว่ายังไงอ่ะหนูจัดครบชุดอย่างนี้ให้ลูกค้าหนูก็ต้องแถมสายเอ็นให้ลูกค้าอยู่แล้วเนอะ สายหวดไม่ต้องกลัวนะคะหวดมันเด้งแบบเด้งด้ามก๊อกเคลือบมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่งเต็มตูดตัดตูดท้ายสีทองนะคะใครที่ชื่นชอบสีทองก็เล่นสีทองนะคะอ่ะมาลองดูสีเจ็บๆกันบ้างนะคะตูดแดงนะคะประกบคู่กับสีม่วงนะคะเจ้าตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าคู่สีม่วงกับ สีชมพูเนี่ยเข้ามากๆนะคะสี limited สีชมพูใครที่ชอบชุดหวานเจี๊ยบนะคะจัดสีชมพูกับสีม่วงได้เลยนะคะ ราคาโปรเดียวกันนะคะ9ฟุต หวดแบบเด้งอย่างนี้เลยนะคะอ่ะมาเฉลยราคากันเลยนะคะจัดโปรราคาพร้อมรอกนะคะอยู่ที่ครบชุดเนี่ย เริ่มต้นนะคะ8ฟุตจาก 3,200 3,390 บาทถ้าหนูจำไม่ผิดแถมสายเอ็นให้ด้วยพร้อมส่งให้ด้วยเนี่ยเอาเงี้ยหนูให้ไปเหลือ 2,890 บาทนะคะ 2,890 บาทนะคะส่วนชุด9ฟุตเนี่ยอยู่ที่ 2,990 บาทนะคะแถมสายเอ็นให้แล้วก็10ฟุตเนี่ยอยู่ที่ 3,090 บาทแล้วกันนะมาพร้อมซองคันนะคะซองคันเราเลือกสีอะไรเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะรอกไปพร้อมกล่องแล้วก็แถมสายเอ็นม้วนใหญ่ม้วนละ250 บาทให้นะคะด่วนๆนะคะเมื่อวานหนูส่งเนี่ย สั่งกันหลังไมค์เนี่ยคนละ 4-5 ชุดนะคะสายเขื่อนเนี่ยมันประหยัดไปเยอะนะคะปกติถ้าคุณเก็บอาบูรอกอย่างเดียวมันก็ครึ่งหมื่นแล้วนะคะแต่อันเนี้ย ได้2ชุดนะคะเขาก็ต้องซื้ออันนี้กันอยู่แล้วนะคะเอาง่ายๆอ่ะ หมื่นกว่าได้4ชุดนะคะเมื่อวานหนูก็ส่งนะส่งไปต้อง3คนนะคะใครที่เห็นไลฟ์เมื่อวานนะคะที่แบบส่งของอยู่หน้าบ้านนะจะเห็นเลยว่ามันมีกล่องใหญ่ๆเยอะมากนะคะก็คือชุด bait กับชุด spinning เวลาลูกค้าสั่งกันรัวๆก็อย่างนี้เลยนะคะ อ้าวเก็บแล้วหล่อ ม่วงก็หล่อนะคะนะรอกมีสีสีนะคะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งละกันแต่ว่าตัวเนี้ยก็อย่างที่บอกเขาก็ต้องคัดสีเด่นมาให้อยู่แล้วเนาะทัก inbox แฟนเพจมาได้เลยนะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าใครที่ไม่มั่นใจกดดูหน้าเพจนะหน้าเพจร้านเนี่ยร้านเราใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้จะย้ายหนีไปไหนนะคะแล้วก็โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะไม่มั่นใจอีกกดดูรีวิวเพจค่ะว่าของจริงหรือของปลอมยอดคนติดตาม 2-3 แสนเนี่ยไม่ปลอมไม่ได้แล้วนะคะต้องจริงแท้แน่นอนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ